ชาวลัคนาราศีมีน นะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์นะครับที่ สามสิบ ตุลาคม ชาวลัคนาราศีมีนคุณยัง นะครับเป็นผู้โชคดีนะครับในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของหลักทรัพย์ในเรื่องของฐานะอยู่จากอิทธิพลของดาวพฤหัส ที่ทับลัคนาของคุณอยู่ ได้ตำแหน่งนะครับเป็นเกษตราธิบดีและปัญจมหาบุรุษโยคตามโยคเกณฑ์ชั้นสูงของโหราศาสตร์พระไตรฮินดู นั่นก็หมายความว่าคุณยังมีเงินมีทองเข้ามาตลอดในสัปดาห์หน้าแล้วมีโอกาสจะได้จับเงินแบบอั๋งๆด้วย นะฉะนั้นอะไรก็ตามนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมีน นะครับโดยอิทธิพลของดวงดาวแล้วผมเชื่อมั่นว่าคุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงินได้ลาภลอยมีโชคดีพิเศษโดยเฉพาะจากช่วงพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ช่วงจังหวะตรงนี้ดี แต่แต่ในช่วงต้นต้นสัปดาห์ก็คือวันจันทร์และวันอังคารเป็นสองวันที่เฮงซวยเป็นสองวันที่ติดขัดเป็นสองวันที่คุณจะไม่แฮปปี้เป็นสองวันที่คุณเองนั้นต้องระวังสุขภาพหรือจะมีเรื่องหงุดหงิดหรือมีปัญหาจุกจิกในเรื่องของงานเกิดขึ้น คุณจะต้องใช้ มันสมองสติในการแก้ปัญหาผมเชื่อว่าวันจันทร์กับวันอังคารจะต้องมีอะไรจุกจิกสักอย่างหนึ่งเข้ามา ผมเชื่ออย่างนั้น และเชื่ออยู่บนบรรทัดฐานของรอบวงโคจรของดวงดาวที่บอกไว้ชัดเจน ฉะนั้นในวันจันทร์และวันอังคารสองวันนี้ทำอะไรก็คงต้องรอบคอบนะครับแล้วก็ระวังสุขภาพด้วย มันจะมีเรื่องคิดเครียดเรื่องจุกจิกบ้าๆบอๆเข้ามาให้เราหงุดหงิดอยู่ไม่น้อย พอวันพุธและวันพฤหัสชะตาก็พลิกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ดีขึ้นอยู่บนพื้นฐานของการเงินที่ขยับดีขึ้นดีขึ้นอยู่บนพื้นฐานของลูกน้องบริวารที่มาช่วยงานเรา ช่วยงานให้เราสำเร็จได้เร็วขึ้นหรือว่าช่วยให้เรามีความรู้สึกแฮปปี้ มีความรู้สึกว่าเออได้คนมาช่วยตรงนี้แล้วมันทำอะไรแล้วมันคล่องตัวสำเร็จได้อย่างดี ฉะนั้นพอเข้าสู่วันพุธและวันพฤหัสจึงเป็นสองวันที่ดี วันศุกร์ก็แฮปปี้สบายๆครับ นะครับแล้วก็เป็นวันศุกร์ที่คุณมีความรู้สึกคุกรุ่นไปด้วยอารมณ์ความรักอารมณ์ทางเพศ ยังรวมความไปถึงความรู้สึกปลอดโปร่งแล้วก็สบายใจมากกว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะ วันเสาร์ นะครับวันเสาร์จะไปไหนจะเดินทางไปไหนขอให้ดูให้ดีระวังข้าวของแตกหักสูญหายนะครับหรือใครจะมาหยิบยืมอะไรของเราเราดูแล้วมันจะนำความยุ่งยากใจมาให้ภายหลังก็เลี่ยงก็ห่าง อย่าพยายามเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเดี๋ยวมันได้ไม่คุ้มเสีย วันอาทิตย์เป็นวันแห่งความโชคดีในเรื่องของการเงินและเป็นวันแห่ง นะครับการที่คุณแพลนที่จะทำอะไรในสัปดาห์หน้าแล้วมันสำเร็จมันเป็นช่วงจังหวะที่ชะตาชีวิตมันมีความรู้สึกสบายใจโดยเฉพาะในเรื่องเงินเงินทองทอง ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปว่านะครับคุณจะมีความรู้สึกสบายใจในเรื่องเงินเงินทองทองแต่ผมจะลงรายละเอียดให้ตรงนี้ ดาวการเงินของคุณนั้นนะครับไปอยู่ในเรือนที่สี่ นะดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนที่สี่แต่ดาวลาภของคุณน่ะ อยู่ในเรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดี ส่วนไอ้ดาวอีกสามดวงที่ไปอยู่ในเรือนมรณะนั้นผมบอกไปแล้วไงต้นต้นสัปดาห์ระวังสุขภาพและดาวศุกร์เองก็ไปอยู่ในเรือนมรณะด้วย อย่าอย่าอย่าให้ใครหยิบยืม เงินทองเด็ดขาดหรือใคร จะเข้ามาขอความช่วยเหลือให้เราเป็นตัวประสานในเรื่องการเงินการทองไปสู่อีกคนนึงหรืออะไรก็ตามอย่าไปยุ่งเด็ดขาดหรือจะเป็นเรื่องผิดกฎหมายเรื่องเทาๆถึงแม้ว่าคุณจะมีโอกาสได้ส่วนต่างหรืออะไรก็แล้วแต่เลี่ยงได้เลี่ยงเลยครับดาวศุกร์เล็งอยู่กับดาวราหูดาวราหูนำหน้าลัคนา นำหน้าลัคนาราศีพฤษภเอ้ยนำหน้าลัคนาราศีมีน นะครับดาวราหูนำหน้าลัคนาราศีมีนตรงนี้นะอย่าไปโลภอะไรที่เป็นสีเทาๆเลี่ยงได้เลี่ยงเลยเดี๋ยวมันนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ภายหลังนะเว้ย บอกก่อนดูให้ดีนะครับสิ่งเหล่านี้มันไม่เกินเลยจากที่ผมพูดใครจะเข้ามาดีลติดต่ออะไรแล้วมันมีเรื่องของใต้โต๊ะ หรือใครจะให้เราไปทำอะไรอย่างหนึ่งแต่เราดูแล้วมันเป็นเรื่องผิดๆหรือเรื่องที่เราเองลำบากใจที่จะทำเลี่ยงได้เลี่ยงเลยไม่ต้องกลัวเสียมิตรภาพ ไม่ต้องกลัวเสียมิตรภาพนะครับเดี๋ยวมันนำเรื่องจุกจิกใจมาให้ภายหลังนะครับพระรหัสทับลักษณ์เนี่ยทำแต่เรื่องดีๆเหอะชะตาชีวิตแม่งดี นะ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นชาวลัคนาราศี มีนนะครับดวงความรักจะแฮปปี้ขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ใครที่ไม่ได้เจอคนรักเลยห่างๆกันเพราะเรื่องงานหรืออะไรก็แล้วแต่น่าจะมีการพูดคุยหรือได้เจอเจอกันมากขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะต้องบอกอย่างนี้ดาวเจ้าเรือนความรักมันไปอยู่ในเรือนมรณะ อืมมัน กลัวจะไปรักเอาผิดคนเข้าอ่ะอืมหรือไปรักเอาคนที่มีเจ้าของเข้าอ่ะชาวมีนดูให้ดีแล้วกันก็ติงและเตือนไว้ประมาณนี้แหละนะส่วนสีที่นำโชคมาให้ชาวลัคนาราศีมีนได้แก่สีส้มสีแสดแล้วก็สีเหลือง นะครับสีที่นำโชคลาภมาให้อย่างดีเลยคือสีดำและสีเทาดำใส่ไปคุยใส่ไปเจรจานะครับไปเจอลูกค้าหรืออะไรก็แล้วแต่นำซึ่งโชคดีมาให้ไม่ว่าจะเป็นสีของเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าหรือแม้แต่สีของกระเป๋าถือก็ตามขอให้ชาว